รู้สึกยังไงบ้าง
โอ้ย
เอาปลามาฝากในห้าง
เยอะมาก ใช่
โอ้โหเป็นลังเลยเหรอ
ยังหนัก
อุ้ยทำไมเดินเหมือนหนักมากเลยเยอะ
เดี๋ยว มันหนัก
เยอะขนาดนั้นเอาไปหาในห้างก่อน โอ้โห
จะหลุดมือไหมเนี่ย
ในห้างไม่คิดจะช่วยเลยนะ <laughs> เดี๋ยวโอ้โหดู หนักมากเลยดูหน่อย
โอ้ยตกแค่ไม่
ไม่ หลอกปลาเขาหนัก
เร็ว
โอ้โหเนี่ย ปลาจากลำตะคอง
ปลาเปล่าปลาเปล่า
ปลาเป่าอะไรมาแล้วมันหนัก
ปลาจาก
ปลาหรือเปล่า
ปลานี่แล้ว
ปลาจากแม่น้ำลำตะคอง
เอา
ความจริงถูกเปิดเผย ความจริงถูกเปิดเผยแล้ว
ปลาจากแม่น้ำลำตะคองเอามาโชว์
ได้ตัวโอ้โหได้หลายตัว
ประมาณโลนึงครับ นี่โลนึงครับโลนึง
ในห้างนี่มีแอปเปิดก่อน
ปลาสวยๆครับปลาสวยๆอ่ะปลาตะเพียนครับตะเพียนกับกระมังเนี่ยนะลาบอย่างอร่อยเลยครับเนี่ย
ปลาอะไรเนี่ย
ว้าว
<laughs> ปลาจากแม่น้ำลำตะคองครับ ปลาธรรมชาติ
อุตส่าห์แกล้ง ไม่ได้ผล
<laughs> เนี่ย
น่าสงสารนะ
หนักที่หนักเพราะเบ็ดกับอันนี้
จ้ะ